Smart Watch กันน้ำได้หรือไม่ นะครับ โอเค กันน้ำได้นะครับ สัมผัสไม่ติดแป๊บนึง มันเปียกน้ำอ่ะมันเหมือนมือถือเรานี่แหละนะครับที่ตกน้ำ คล้ายๆกันเลยนะ มือถือที่ เปียกน้ำหน้าจอนะครับผมจะลอง มือเปียก เดี๋ยวลองใหม่ นี่ก็คือสภาพนะครับหลังจากที่แช่น้ำไปแล้ว เห็นไหม เรียบร้อยดีนะครับ แนะนำนะครับอย่า <laughs> ทดลองแบบผมนะครับก็คือเนี่ยผมอยากจะทดลองดูนะครับว่ามันทนน้ำมันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่า มันกันไม่ได้นะครับก็คือกันได้ระดับหนึ่งก็คือละอองน้ำอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะเอาไปจุ่มน้ำแบบที่ผมทำอย่างเงี้ย คือ ดูดิครับ ไม่ได้นะนะครับ โอเคก็ <laughs> สมราคานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอย่าไปทดสอบแบบผมนะครับอย่าไปจุ่มน้ำนะโอเคก็ <laughs> สวัสดีครับ